เราจะเอาผักใส่แล้วนะคะ เราจะเอาผักโหระพาใส่แล้วหนึ่งสองสามใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย นี่นะคะทุกคน คนคนคนแล้วก็ปิดฝาปิดหม้อเลยนะคะ ปิดไฟเลยนะคะ นี่ค่ะ ปิดไฟไปเลยค่ะพี่น้อง สุกเรียบร้อย แกงเผ็ดไก่ใส่ฟักทองของเราวันนี้ สีสันน่ากินมากเลย นี่พี่น้อง สุดยอดเลยนะคะ ยังไม่ได้ซิมเลยค่ะ เดี๋ยวขอซิมก่อนลืมข้าว เดี๋ยวเด้อหาช้อนมาซิมกัน ชิมก่อนนะคะ ชิมก่อนเด้อฟดปุ๊บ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 พี่น้องอร่อย ได้แล้วค่ะ ได้ที่ละ ไม่เผ็ดนะคะ เห็นแดงๆแบบนี้คือพริกแกงนะคะ เราไม่ได้ใส่พริก เราไม่ได้ใส่พริกสดนะ เดี๋ยวเด็กกินไม่ได้ มากินแบบนี้แหละ หัดกินจืดๆไว้นะคะทุกคน ตอนนี้ก็ยังปากก็ยังเป็นแผลอยู่ ยังกินยาอยู่นะคะ แพ้จะแพ้ยังพี่น้องโอเคค่ะ เรียบร้อย โอเคนะคะ เดี๋ยวกินข้าวกันค่ะ ปิดแก๊สแล้วนะคะ